ฮัลโหลมาวันนี้เราจะมารีวิวแอมเบโด้พ l ีคอลลาเจนไตเบปทยพัลซีนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นมิลลิกรัมนะคะก็จะมีทัง้งไตรเบปทยแล้วก็วิตามินซีมามาดูว่าในกระป๋องนี้มีอะไรบ้าง กป๋องอันนี้เป็นกระป๋องแบบพูดเกตนะคะคือปลอดภัยมากเป็นแบบกระป๋องสำหรับอาหารหรือน,นมผงเด็กอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็มีความจุอยู่ที่ประมาณ5000มิลลิกรัมนะคะที่ญี่ปุ่นนะเขาจะนิยมมากโดยการที่แบบทำคอลลาเจนหรือนมผงเด็กเป็นในรูปแบบนี้นะคะ่ะก็คือเป็นผงฟอยแล้วก็เป็นซิปล็อกนะคะแล้วก็แค่ฉีกข้างบนจากนี้ก็จะเป็นในแบบนี้ก็จะเป็นผงสีขาวคล้ายๆนมผงเลย ทำไมเราต้องทานคอลลาเจนนะคะก็คอลลาเจนน่ะจริงๆแล้วมันมีอยู่ในร่างกายของเราเมื่อเราอายุมากขึ้นคอลลาเจนจะลดลงข้อเสียของเราคืออะไรห,หนึ่งก็คือผิวเหีียวง่าย สองคือผิวเริ่มหมองคล้ำสามคือน้ําในกระดูกน้อยลงนะเส้นเอ็นของเราเริ่มจะมีปัญหาเราก็เลยต้องทานคอลลาเจนเนี่ยเข้าไปเสริมอันนี้คอลลาเจนที่ดีก็คือไตรเปปไทด์ไตรเปปไทด์จะดีกว่าคอลลาเจนในท้องตลาดทั่วไปที่มันเป็นแบบเปปไทด์นะคะคือเปปไทด์อ่ะมันจะเป็นโมเลกุลใหญ่เวลากินเข้าไปไมันต้องใช้เวลาแบบหลายๆชั่วโมงในการที่จะย่อยแต่ว่าเป็นไตรเปปไทด์เนี้ยก็คือสามารถดูดซึมที่กระปุกแก้มได้เลยก็จะมีเส้นเลือดใหญ่อยู่ในปากนะคะอันนี้จะทานคู่กับน้ำส้มซึ่งจริงๆแล้วอะ่ะ โดยตามกฎหมายที่ออยอกำหนดคือเราจะทานไม่เกินวันละหนึ่งมิลลิกรัมหช้อนก็คือ5้าพันใช่ไหมก็ใส่ไม่เกิน2ช้อนนี่น้ำเย็นด้วยนะเนี่ยดูดิใส่เลย ใครก็ลองดูไปผสมกันอะไรก็ได้กะปงกาแฟน้ำเปล่านมน้ำผลไม้โยเกิรต์ตได้หมดเลยนะเอมันไม่เปลี่ยนรสชาติของเราไม่มีสีไม่มีกลิ่นอย่าพยายามกินคอลลาเจนที่มีน้ำตาลมากนะคะเพราะบางทีมันทำให้เราหนักขึ้นโดยตัวตัวใครมีข้อสงสัยอะไรที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็ถามไปได้ที่น้องๆตัวแทนทั่วประเทศได้เลยเอามาุตไทยแลนด์นะคะ